มือนเกคนปลายมือเรคะมีตงคัขนนะนอเก็เปลนสิ่งเพิ่นไงคะเนาะมือนตางด้งในเป็นเพื่อนอะไรขนาน่ะมือเดียจะยุ่มแล้วค่ะปันเมือเขาก็ะหู้ขนลยเนาะมันก็ปลายกันมื้ดละขนาะน่ะลอยมาก็เดมเมียค่ะที่ก็ปลายน้ำหนักนาดนี่เป็นสิ่งวูสิงก่าเป็นมื้อครับปลายมื้เราค่ะปันมือเขาเ็าเป็นที่ไหนขนาเนาะ ในขณะขนะามอระขนณะตั้งที่ถือมันเกงให้เคีงหน้าไว้ขนาดไหนมาด้วขนี่ครัปายมขนาดนี้เปินเงพลางไงะนะาว้ขนาดเนาะเปิดเงปมอะเลยมันยุบเลยขนาเนาะบนมือเขาเลยนะสุกสัต ด้างไตวนก็มีเทงกนนะพี่น้องเขานำมามา้ำนานีอ่อนพี่น้องเขาด้วยนู่นกางเพิงไปโลยในขณะพี่น้องเขาอันนี้ก็อันนี้ก็แทงคื้นเขานะอันนี้ก็ปลายเขนอันนี้กยาวปเขนะอ่านี่ก็ด้วยครัตางึ้นในมัดมาลีกันนะั่นเ นี่ก็ยาพยายามมุดแล้วขนาดนั้นเลยในย์นก็กลางขนาดนั้นนะศูนสวนกว้างมากมากนี่อันนี้ในในสองไพกันนะนี่โอ้ขึ้นไปดังเหนือขนาดเนาะอันนี้แจ้พรามแบบล์ลงมุดนะมาตไปดังในนี่ครับโอ้ดังในก็เป็นสองไพกันอุ้ยเออ Niin, bị okay. oh. Nơi -nơi bên bịt tu với khăn nó cứ ô này này có biến hoa hàng hôn á ô mi hoa tín côn uh, thì um cả năng này hoa tín côn à thì không mà mày mày cái nó này hôm hôm ăn nuôn cái này hôn á hoa sóc tiến lai xíu không tôi nữa hơn โอ้นี่นี่นม่ไหยัฮา,ม,ามูครับวนาะเปลี่ยนเมืองไทยหมดล้วเนาะกเมืองไทยลนะไปข้าเมืองไทยหมดแล้วฮะโอ,โอ้มีแค่ป,ปุ่งอยู่ะนะแค่ป,ปุ่งบักเมืองใช่ไหมโอ้อนไนตกนี้อันไหนนะ หมักนับเฮ้ย hey, หมักนับก็ตึงมีอยู่เฮ้ยหมักนับหม่โคโค่ตึงมีอยู่นะ hey, นนโอ้เฮ่นี่ ถ้าปูงเขาถ้าปูงเขาหมดแล้วนะรูสีสันลงผังนี้ห้ามบ่นนะผังนี้แถบผังนี้ขึ้นผังปูนเดือผังปูนผังปูน,งปน,งปนได้ตะกิวอย,อยู่มีอยู่มกากซาไปกันหมดแล้วยนะซาเขึ้น